ชอบสังเกตชอบตั้งคำถามทำไมมันเป็นอย่างนี้เช่นต้นไม้หนูชอบแบบสงสัยว่ามันมีชีวิตหรือเปล่าพวกฝนตกเกิดขึ้นได้ยังไงคือเป็นคนชอบตั้งคำถามแล้วเวลาเราหาคำตอบเกี่ยวกับคำถามที่เราตั้งไว้อะค่ะแล้วมันได้คำตอบหนูรู้สึกว่ามันสนุกมาก โดยส่วนตัวนะคะหนูไม่ได้ถนัดทางด้านเกี่ยวกับศิลป์นะคะแล้วก็เหมือนตั้งแต่ตอนม.ต้นมันจะมีการปูพื้นฐานมาแล้วแล้วเราก็เป็นคนที่ชอบสังเกตมันทำให้เราสนุกตอนนั้นเรายังไม่ได้แบบรู้สึกว่าเอ้ยเราชอบวิทย์หรือเปล่าเริ่มขึ้นม.ปลายมันมีทางเลือกแค่ทางสายศิลป์กับคณิตวิทย์หนูก็เลยว่าเราเข้าคณิตวิทย์ดีกว่าถ้าไปทางสายศิลป์เราน่าจะไม่ได้เป็นเกี่ยวกับนักวิจัยเหมือนเป็นคนชอบทดลองเวลาเข้าห้องแลบเพราะว่าตอนม.ปลายมันจะมีให้ทำแลบในห้องเล็กๆซึ่งหนูรู้สึกว่ามันสนุกมากหนูก็เลยแบบลองเข้าวิทย์ดีกว่าแล้วมันไม่ได้มีการแบ่งแยกค่ะว่าแบบฉันอยู่สายวิทย์นะเธออยู่สายศิลป์นะคือเหมือนเราอยู่ด้วยกันปกติเลยค่ะแต่แค่ว่าเราเรียนต่างกันแต่เวลาเรามาเจอกันนอกห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือเราคุยกันปกติเราอยู่กันปกติไม่มีขั้นแบ่งแยกกัน ดูผ่านทางสื่อโซเชียลรู้สึกว่ามันเป็นมหาลัยที่ใหญ่มากเป็นมหาลัยที่ทันสมัยเครื่องมืออุปกรณ์การเรียนมันครบถ้วนแล้วน่าอยู่ค่ะอยู่ใกล้เขาใกล้ธรรมชาติมันจะมีอ่างเก็บน้ำซึ่งหนูรู้สึกว่ามันสวยมากมันดึงดูดมันอยากทำให้เราแบบอยากมาเรียนอยากมาเที่ยวในที่ที่นี้ต่างๆอย่างเงี้ยช่วงนั้นมันจะมีการประชาสัมพันธ์เปิดรับของมอ.ค่ะหนูก็เลยเห็นแล้วก็มีความที่แบบเรายังไม่รู้ตัวตนว่าแบบเราชอบทางเคมีจ๋าหรือชีวะจ๋าแล้วหนูก็เห็นแบบสาขาที่มันมีควบหนูก็เลยลองเข้าสาขานี้แล้วก็ยื่นรอบแรกมาเลยค่ะรอบ portfolio มาค่ะทางสาขาค่ะเขาจะเน้นการสอนเกี่ยวกับเคมีประยุกต์แล้วก็ชีวประยุกต์ที่เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับเรื่องต่างๆได้แล้วก็ทางสาขาเราจะเน้นการแบบให้นักศึกษาได้ลงมือทำมากกว่าหนูภูมิใจนะคะที่แบบได้มาเรียนสาขานี้ทั้งสังคมของเพื่อนแล้วก็อาจารย์นะทุกคนเป็นกันเองมากทุกคนแบบพร้อมที่จะให้คำปรึกษาเราเวลาเรามีปัญหาหรืออยากขอคำปรึกษาอะไรทั้งเพื่อนทั้งอาจารย์ก็คือเขาพร้อมที่จะให้คำปรึกษาเราค่ะ หนูทำการพัฒนาการตรวจวัดด้วยเครื่อง GCFID ค่ะในการหาปริมาณไมตาไจนินค่ะมันรู้สึกว่าแบบมันตกใจนะคะเพราะว่าเหมือนตอนเราเรียนม.ปลายค่ะเราเห็นแค่แบบแลบเล็กๆที่เขาแบบเตรียมมาให้เราเราไม่ต้องหาข้อมูลอะไรมากพอเรามาทำโปรเจกต์เองค่ะเราต้องมาเจอกับการที่เราต้องไปหาข้อมูลเองเราต้องศึกษาข้อมูลเยอะๆแล้วเราต้องลงมือทำโดยที่อาจารย์ให้แค่คำแนะนำเราแต่เราต้องเป็นคนคิดคน plan โปรเจกต์ของเราเองซึ่งมันถามว่ายากไหมมันยากค่ะสำหรับเราที่จะมองในภาพเล็กๆแล้วมาเจอในภาพรวมที่มันใหญ่ที่เราต้องทำอะไรมากมายเองอะค่ะ ก็โดยปกติหนูจะโทรไปหาที่บ้านแต่ไม่ค่อยพูดเรื่องเกี่ยวกับการเรียนที่บ้านเขาเป็นคนที่คอย support เราตลอดเหมือนเขาอยากให้เราทำในสิ่งที่เราชอบค่ะเหมือนถ้าเราเหนื่อยหรือว่าเราแบบไม่โอเคกับการเรียนเราแค่แบบหนูเป็นคนที่ชอบโทรไปที่บ้านแค่เห็นหน้าคนที่บ้านมันก็รู้สึกแบบโอเคฉันฮึบฉันต้องทำให้ได้ไม่ค่อยบ่อยเพราะว่าเหมือนบางทีเราต้องทำโปรเจกต์แล้วเหมือนการทำเครื่อง GC อะค่ะมันใช้เวลาในการทำมากๆค่ะเลยทำให้เราแบบได้กลับบ้านน้อยมากที่บ้านแบบปล่อยตามสบายเลยค่ะไม่มีการกดดันแต่จะเป็นตัวเราเองที่กดดันเพราะว่าเหมือนที่บ้านปล่อยแล้วเราต้องทำให้มันสำเร็จเราต้องทำให้ได้หนูอยากจะบอกว่า4 ปีที่บ้านส่งมารอคอยมันใกล้จะถึงแล้วหนูพยายามที่สุดแล้วมันความฝันที่จะได้ใบปริญญาไปให้ที่บ้าน ใกล้จะเป็นจริงแล้ว ตอนนี้คือมันมีเรื่องภาษาเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่นการทำวิจัยหรือโปรเจกต์เนี่ยค่ะเราจะต้องค้นหาข้อมูลต่างๆ paper อะไรต่างๆซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นภาษาอังกฤษและถ้าเราจะต่อปริญญาโทมันก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษอะค่ะหนูคิดว่าเราควรที่จะแบบพัฒนา skill นี้ขึ้นไปอีกค่ะ